อัปปราชาตุงชาติกา เอสี ธัมมัง อนุกรรมปิมังปัจฉัง
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ เชิญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน โยมก็นั่งตามสบายนะฮะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 วันเวลาก็ผ่านไปผ่านไป พระภิกษุสามเณร ก็ใกล้จะเข้าถึงวันเข้าจำพรรษาในอีกพรรษาหนึ่ง ญาติโยมบางคนบางท่าน ที่มีความประสงค์ ที่จะเจริญกุศลให้พิเศษ กว่าทุกๆวัน ก็จะมีโอกาส เข้าวัดฟังธรรมรักษาศีล บางคนบางท่านก็รักษาศีล8ตลอดพรรษาเหมือนอย่างพระภิกษุผู้บวชใหม่ เข้าอยู่จำพรรษาตลอด3 เดือนก่อนที่จะลาสิกขาไป อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราท่านทั้งหลาย ได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้รับรู้ถึงวิธีการเจริญกุศล ที่แตกต่างกันออกไป บางคนบางท่านก็ให้ทานบางคนบางท่านก็ให้ทานด้วย รักษาศีลด้วย บางคนบางท่านก็ให้ทานด้วยรักษาศีลด้วย เจริญภาวนาด้วย และส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราเกิดความรู้ความเข้าใจในคำสอน ที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้ ในคำที่พระสาวกได้นำสืบต่อกันมา ก็คือการศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย ณ ปัจจุบันนี้ก็มีการศึกษาเล่าเรียนหลายช่องทาง บางคนบางท่านก็สะดวก ที่จะเดินทางไปยังสำนักเรียนนั้นๆจะเป็นที่วัดหรือเป็นที่สำนักเรียน แต่ละที่ที่มีการเปิดการเรียนการสอนเดินทางไปเองก็นั่ง เรียนอยู่ที่ห้องเรียนสงสัยอะไรก็สอบถาม บางคนบางท่านไม่สะดวกที่จะเดินทาง ก็อาศัยการดูทาง ช่องทางสื่อออนไลน์ อย่างเช่นที่วัดเขาสนามชัยช่วงนี้ก็มีการ เรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นบาลีวินัย พระอภิธรรม ก็มีญาติโยมสนใจเรียน ทางสื่อออนไลน์ ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะต่างประเทศก็มีโยมนะ นู่นนะไปถึงนอร์เวย์นู่นนะ แต่ว่าเขาดู อาจจะไม่ได้ดูตรงกับเวลาของไทยเราเพราะว่า เวลาของไทยเรากับที่ต่างประเทศก็เวลาก็ ตรงกันข้ามกันของเราบางทีก็เป็นกลางวันของเขาก็เป็นกลางคืนอย่างนี้ ก็ดูตอนไหนที่สะดวกก็มาดู สงสัยก็สอบถามมาทาง Facebook ของวัด นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจ และในช่องทางการนำเสนอสื่อต่างๆโยมก็มีญาติโยม มาบางคนบางท่านก็สงสัย เพราะมีการได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการเผยแผ่ธรรมะ ว่าในคราวใดก็ตาม ที่ใครคนใดคนหนึ่ง ในเวลาใกล้ตายเนี่ยได้ฟังธรรม ก่อนตายเนี่ยผิวจะเหลือง ผิวจะผ่องใส ก็มี พระภิกษุบางสำนักญาติโยมบางสำนักได้กล่าวแบบนี้ ก็มีการตั้งเป็นคำถามว่า บุคคลที่ฟังธรรมในเวลาใกล้ตายเนี่ย ย่อมพ้นหลุดพ้นจากสังโยชน์ อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้าจริงหรือ เพราะว่าใน พระไตรปิฎกก็มีการกล่าวไว้จริงโยม ถ้าหากว่าใครก็ตามอ่านพระไตรปิฎกฉบับ มีทั้งฉบับหลวง ฉบับมหามกุฏฉบับมหาจุฬา หรือฉบับของมหาเถรสมาคม หรือฉบับของสธรรมภักดี แล้วแต่ใครชอบสำนวนไหน ถ้าหากว่าอ่านในฉบับหลวงโยมจะมีข้อความที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่22นะข้อที่327ก็จะมีข้อความประมาณว่า ในเวลาใกล้ตาย เธอได้ฟังธรรมอันงามในเบื้องต้นอันงามในท่ามกลางอันงามในที่สุด จิตของเธอนั้นย่อมหลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า เพราะได้ฟังธรรมเทศนา อันนี้เป็นข้อความที่ประมวลมา ฉะนั้นเวลาที่ใครก็ตามไปอ่านตำราเล่มนี้ ก็จะเข้าใจว่า ฟังธรรมเนี่ยได้บรรลุธรรม เป็นพระอนาคามีบุคคล ซึ่งในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ในลักษณะนี้จริงอยู่ ในคราวที่พระองค์แสดงธรรมโปรด พระภิกษุ ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นไปเนี่ย มีความเป็นมาเป็นไปเกี่ยวกับพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อว่าภักขุณะ พระภิกษุรูปนี้เนี่ย ไม่สบาย พอไม่สบายก็มีพระภิกษุเข้าไปพูดคุยถามไถ่มีการแสดงธรรมให้ฟัง หนึ่งในนั้นก็มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยได้มีโอกาส ได้เข้าไปหาพระภิกษุรูปนี้ ซึ่ง ถ้าเป็นฉบับมหามกุฏจะอยู่เล่มที่36นะอังคุตตรนิกายฉักกนิบาต แต่ถ้าหากว่าเป็นฉบับหลวงฉบับมหาจุฬาจะอยู่เล่มที่22มีข้อความตอนหนึ่งกล่าวว่าก็สมัยนั้นท่านพระคุณอาพาธมีทุกข์เป็นไข้หนัก ครั้งนั้นท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านภักขุณะอาพาธมีทุกข์เป็นไข้หนัก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานพระวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอาศัยความอนุเคราะห์เสด็จเข้าไปเยี่ยมท่านภักขุณะเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับโดยดุษณีภาพ ครั้งนั้นเป็นเวลาเย็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกจากที่เร้น เข้าไปเยี่ยมท่านพระ ภักขุณะถึงที่อยู่ ท่านพระภักขุณะได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังเสด็จมาแต่ที่ไกล แล้วจะลุกจากเตียง ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกะท่านพระภักขุณะว่า อย่าเลยภักขุณะ เธออย่าลุกขึ้นจากเตียงอาสนะเหล่านี้ที่ผู้อื่นได้ปูลาดไว้มีอยู่ เราจักนั่งบนอาสนะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ประทับนั่งบนอาสนะที่ได้ปูลาดไว้แล้ว ครั้นแล้วได้ตรัสถามท่านพระภักขุณะว่าภักขุณะ เธอพออดทนได้หรือพอยังอัตภาพให้เป็นไปได้หรือ ทุกขเวทนาย่อมบรรเทาไม่กำเริบหรือ อาการบรรเทาปรากฏไม่กำเริบขึ้นหรือ ท่านพระภักขุณะกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์อดทนไม่ได้ยังอัตภาพให้เป็นไปไม่ได้ ทุกขเวทนาของข้าพระองค์กำเริบหนักไม่บรรเทา อาการกำเริบปรากฏไม่บรรเทาเลยข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เปรียบเหมือนบุรุษมีกำลังพึงเฉือนศีรษะด้วยมีดโกนที่คมฉันใด ลมกล้าเสียบแทงศีรษะของข้าพระองค์ฉันนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์อดทนไม่ได้ยังอัตภาพให้เป็นไปไม่ได้ ทุกขเวทนาของข้าพระองค์กำเริบหนักไม่บรรเทา อาการกำเริบปรากฏไม่บรรเทาเลย เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลังพึงเอาเชือกที่เหนียวรัดศีรษะฉะนั้น ความเจ็บปวดที่ศีรษะของข้าพเจ้า ของข้าพระองค์ก็มีประมาณยิ่งฉะนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์อดทนไม่ได้ยังอัตภาพให้เป็นไปไม่ได้ ทุกขเวทนาของข้าพระองค์กำเริบหนักไม่บรรเทา อาการกำเริบปรากฏไม่บรรเทาเลย เปรียบเหมือนบุรุษฆ่าโคหรือลูกมือของบุรุษฆ่าโค เป็นคนขยัน พึงใช้มีดสำหรับชำแหละโคที่คมชำแหละท้องโคฉันใด ลมกล้ามีประมาณยิ่งย่อมเสียดแทงท้องของข้าพระองค์ฉันนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์อดทนไม่ได้ยังอัตภาพให้เป็นไปไม่ได้ ทุกขเวทนาของข้าพระองค์กำเริบหนักไม่บรรเทา อาการกำเริบปรากฏไม่บรรเทาเลย เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลังสองคนจับบุรุษผู้อ่อนกำลังคนเดียวที่แขนคนละข้าง แล้วพึงลนย่างบนหลุมถ่านไฟฉันใด ความเร่าร้อนที่กายของข้าพระองค์ก็มีประมาณยิ่งฉันนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์อดทนไม่ได้ยังอัตภาพให้เป็นไปไม่ได้ ทุกขเวทนาของข้าพระองค์กำเริบหนักไม่บรรเทา อาการกำเริบปรากฏไม่บรรเทาเลย ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงชี้แจงด้วยธรรมีกถา ให้ท่านพระภักขุณะเห็นแจ้งให้สมาทานอาจหารร่าเริง แล้วเสด็จลุกจากอาสนะหลีกไป ครั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปแล้วไม่นาน ท่านพระภักขุณะได้กระทำกาละ และในเวลาใกล้ตายนั้น อินทรีย์ของท่านพระภักขุณะนั้นผ่องใสยิ่งนัก อันนี้ข้อความที่มาที่ปรากฏอยู่ใน พระไตรปิฎกฉบับแปล ซึ่งผู้ที่ฟังหรือที่อ่าน พระไตรปิฎกตรงนี้ก็จะนำข้อมูลไปบอกต่อกันว่า ถ้าใครก็ตามฟังธรรมในเวลาใกล้ตายเนี่ยผิวพรรณจะผ่องใส บางสำนักก็ผิวพรรณนี่เหลือง ถ้าอาตมาผิวเหลืองเนี่ยนะจะต้องทาขมิ้นละ ถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมมีโอกาสเป็นไปได้ ผิวพรรณผ่องใสก็เพราะว่าจิตของผู้ฟังในขณะที่ฟังธรรมโยม ถ้าจิตโสมนัสประกอบด้วยปีติก็แน่นอนว่าปีติที่เกิดขึ้นเป็นไปก็จะมีผลต่อจิตตชรูป จิตตชรูป หนึ่งในจิตตชรูปที่เกิดขึ้นเป็นไปก็มีกลุ่มของวรรณรูปคือสีผิว สีผิวก็มีความเปลี่ยนแปลงไปตามอำนาจของจิต โอกาสที่จิตจะ ทำให้ผิวพรรณผ่องใสก็เป็นไปได้ แต่ในข้อนี้เนี่ยหลังจากที่ พระภักขุณะทำกาละเนี่ยพระอานนท์ก็เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่โคนส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อพระ ผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จจากมาไม่นาน ท่านพระภักขุณะก็กระทำกาละ และในเวลาใกล้ตายนั้นอินทรีย์ของท่านภักขุณะผ่องใสยิ่งนัก พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าอานนท์ ก็อินทรีย์ของภักขุณะ ภิกษุจักไม่ผ่องใสได้อย่างไร จิตของพระภักขุณะ ผู้ยังไม่หลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า เพราะได้ฟังธรรมเทศนานั้น จิตของพระภักขุณะภิกษุนั้นก็หลุดพ้นแล้วจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า อานนท์ อานิสงส์ในการฟังธรรมโดยการอันควรในการใคร่ครวญเนื้อหาเนื้อความแห่งธรรมโดยการอันควร6ประการนี้ 6ประการเป็นไฉน อานนท์จิตของภิกษุในธรรมวินัยนี้ ยังไม่หลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า ในเวลาใกล้ตายนั้นเธอได้เห็นตถาคต ตถาคตย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่เธอ เพราะได้ฟังธรรมเทศนานั้น จิตของเธอย่อมหลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้าอานนท์นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่หนึ่งในการฟังธรรมโดยกาลอันควร ข้อความนี้เนี่ยเป็นข้อความที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกฉบับแปล เมื่อผู้ใดก็ตามได้อ่านตรงนี้โยมก็จะเข้าใจว่าฟังธรรมนั้นได้บรรลุธรรม โยมเข้าใจแบบนี้ไหม ถ้าข้อความตรงนี้นะ ในเวลาใกล้ตายเนี่ย ได้ฟังธรรมจิตของเธอย่อมหลุดพ้นจากสังโยชน์ห้าอันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำ ห้า นะ อันนี้เป็นอานิสงส์ข้อหนึ่งในการฟังธรรม พอฟังธรรมแล้วไม่มีการแสดงรายละเอียดว่าฟังธรรมแล้วมีการเจริญกุศลอย่างอื่นไหมมีการเจริญสมาธิมีการเจริญวิปัสสนาในระหว่างหรือเปล่าไม่ได้แสดงไว้ เพราะพระองค์ประสงค์ที่จะตรัสแสดงอานิสงส์การฟังธรรม บุคคลที่ได้ยินได้ฟังหรือได้อ่านข้อความนี้ ก็เข้าใจไปว่า เนี่ย การที่ได้ยินได้ฟังธรรมสามารถละสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการ ถ้าหากว่าละสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการนี่เป็นใครโยมแอด คนที่ละสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการเป็นอนาคามีบุคคล แสดงว่าการฟังธรรมเนี่ยทำให้ได้เป็นอนาคามีบุคคล แล้วก็มีการบอกกล่าวต่อกันไปว่าการฟังธรรมเนี่ย สำเร็จเป็นอนาคามีบุคคลได้ ฉะนั้นบางคนบางท่านก็เลย จะนิยมให้มีการฟังธรรมในเวลาใกล้ตาย และบางครั้งบางทีก็สังเกตตัวด้วยนะตัวของคนฟังธรรมว่าผิวเนี่ยผิวพรรณผ่องใสหรือยัง บางทีก็ใช้ศัพท์ว่าผิวเหลืองนะมี ความรู้สึกเปลี่ยนแปลงไปทางกายภาพ ฉะนั้นถ้าหากว่าการฟังธรรมอย่างเดียวบรรลุธรรมก็จะขัดแย้ง ในอีกพระสูตรหนึ่ง คือในบางพระสูตร ซึ่งถ้าหากว่าฉบับพระไตรปิฎก นะฉบับหลวงก็เล่มที่21ก่อนหน้านี้ นะอยู่ในอังคุตตรนิกายจตุกะนิบาตพระองค์ก็แสดงถึงบุคคลผู้ละสังโยชน์เบื้องต่ำห้านะเป็นอนาคามีบุคคล และในบางที่บางแห่งก็อธิบายว่าการละสังโยชน์ห้าเนี่ยเป็นไปด้วยอำนาจของอนาคามีมรรค แสดงว่า ถ้าจะทำให้สังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการหมดไปเนี่ยบุคคลคนนั้นจะต้องเจริญวิปัสสนา กระทำโสดา ปฏิมรรคโสดาปัตติผลเกิดขึ้นไปตามลำดับจนกระทั่งกระทำ อนาคามิมรรคอนาคามิผลให้เกิดขึ้นตามลำดับ แต่ในพระสูตรนี้ในพระบาลีที่แปลเป็นไทยนี้ไม่ได้แสดงไว้ ฉะนั้นเราก็ต้องอาศัย การอ่านพระสูตรนี้เชื่อมโยงในพระสูตรอื่น เพื่อให้เห็นความเป็นไปได้ว่า พระธรรมวินัยที่พระองค์ตรัสแสดงไว้นั้นไม่ขัดกัน ฉะนั้นถ้าหากว่า ท่านใดก็ตามที่มีการเผยแผ่ เกี่ยวกับพระสัทธรรม โดยการกล่าวว่าบุคคลผู้ฟังธรรมอย่างเดียว สามารถกระทำ สังโยชน์เบื้องต่ำคือสามารถละสังโยชน์เบื้องต่ำ5ประการได้ อันนี้ก็ต้องไปใคร่ครวญว่าคำพูดนั้นสอดคล้องกับพระธรรมวินัยหรือไม่ เพราะว่าผู้ใดก็ตามที่เจริญ วิปัสสนากระทำอนาคามิมรรคให้แจ้งให้เกิดขึ้นเป็นไป ผู้นั้นถึงจะเป็นผู้ที่ละสังโยชน์เบื้องต่ำ5ประการได้ สังโยชน์เบื้องต่ำ5ประการ มีอยู่หลายที่โยมบางที่ก็แสดง สักกายทิฏฐิ ศีลปตปรามาสวิจิกิจฉา กามฉันทะ และก็พยาบาท กามฉันทะกับพยาบาท บางที่กามฉันทะไม่ได้แสดงแสดงด้วยคำว่ากามราคะ พยาบาทแสดงด้วยคำว่าปฏิฆะ ฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าคำว่ากามฉันทะกับกามราคะเหมือนกันหรือไม่โดยสภาวะ พยาบาทกับปฏิฆะเหมือนกันหรือไม่โดยสภาวะ เพราะถ้าเอาแค่พยัญชนะต่างแล้วก็ไปตีความเองโดยไม่ได้ดูคำอธิบาย อาจจะเกิดความเข้าใจสับสนกันได้ ฉะนั้นสำหรับผู้ที่ถามมานะก็ขอให้ทราบเลยว่า ถ้าใครก็ตามมีความคิดว่าฟังธรรมในเวลาใกล้ตายโดยที่ไม่ต้องเจริญวิปัสสนา สามารถละสังโยชน์เบื้องต่ำ5ประการก็ขอให้เข้าใจว่าความเข้าใจนั้นเป็นความเข้าใจไปเองไม่ได้สอดคล้องกับพระธรรมวินัยแต่อย่างไร เพราะว่าในพระธรรมวินัยนี้มีการละอกุศลไปตามลำดับซึ่งท่านก็แสดงไว้พระองค์ก็ตรัสไว้ใน พระไตรปิฎกนะถ้าหากว่าโยมประสงค์ที่จะทราบถ้าฉบับหลวงก็ไปอ่านเล่มที่23ฉบับแปลนะถ้าฉบับมหามงกุฎไปอ่านเล่มที่38นะ ก็จะมี เล่มที่37ไปดูข้อมูลอธิบายเพิ่มเติมในอรรถกถาเราก็จะได้เกิดความรู้ความเข้าใจที่ชัดเจน ฉะนั้นถ้าหากว่าเราเป็นชาวพุทธการนำเสนอข้อมูลอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ควรที่จะเสนอข้อมูลในทางที่จะทำให้ผู้ฟังหรือผู้ที่ ได้เห็นข้อความนั้นๆได้เหตุผลหรือได้มีข้อมูลในเชิงเปรียบเทียบว่าอะไรถูกต้องอะไรไม่ถูกต้อง ถ้าเราเสนอข้อมูลด้านเดียวอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดก็เป็นได้ ฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธก็ควรมีความซื่อตรงในการประกาศพระสัทธรรมคำสอนของพระองค์ฉะนั้นในวันนี้นำ ข้อความที่ปรากฏในพระไตรปิฎก อังคุตตรนิกายฉักกนิบาตมากล่าวให้ฟังบางส่วนก็เพื่อที่จะให้ญาติโยมได้เข้าใจว่าการศึกษาพระไตรปิฎกจำเป็นที่จะต้องอาศัยคำอธิบายในส่วนของอรรถกถา ในส่วนของคำอธิบายเพิ่มเติมเพื่อเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่การทำความเข้าใจได้อย่างถูกต้อง แบบการเรียนการสอนพุทธศาสนาแบบเถรวาทตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้ขนขวายในการเจริญกุศลคุณงามความดีก็ขอให้บุญกุศลนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลาย มีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ต่อไปตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย อิทังเม ญาตินันเจวะ สัพพสัตตานันจะ โหตุ สัพเพปิเต อิมัง ปุญญปติง ลัทธานะ สุขิตาโหนตุ ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า และจงสำเร็จ แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ สาธุสาธุสาธุต่อไปตั้งใจรับพรนิมนต์พระภิกษุสามเณรกล่าวธรรม สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวา ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขาพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ